สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาวัดคีรีวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เราจะมาไหว้พระโพธิ์ที่มีมานานเป็นพันๆปีแล้วค่ะ
ครับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระโพธิ์ที่มีอายุมาพันกว่าปีนะครับ
ค่ะ
ติดตามกันไปให้จบคลิปเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปขึ้นเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ไป กราบสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารบนยอดเขานะครับ
ที่งดงามที่สุด
แล้วก็พูดง่ายๆว่าองค์ใหญ่และงดงามมากนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาท่านขึ้นไปที่ศาลเจ้าแม่ด้วยนะครับ ไปขอโชคขอลาภกัน สำหรับวัดคีรีวันนี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกอีกวัดหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่บริเวณเชิงเขานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายกนะครับ เพราะว่าเมืองนครนายกหรือว่าจังหวัดนครนายก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ที่มีบรรยากาศที่ดีที่เป็นธรรมชาติมีป่ามีภูเขาล้อมรอบอย่างมากมายนะครับ
ค่ะ อยู่บนภูเขา
สำหรับวัดคีรีวันนี้นะครับอยู่บนเชิงเขาแล้วก็บนภูเขานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ครับตอนนี้เราก็มา น้อมสักการะบูชาขอพรกันก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาขอพรเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปในวิหารนะครับ ไปน้อมสักการะบูชาขอพรพระโพธิ์กันนะครับ ที่มีอายุมาโดยประมาณพันกว่าปีครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ ก็ถวายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เครื่องชวาลา สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกัน และเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณวิหารภายนอกนะครับ
ค่ะ งดงามจริงๆ เพราะว่าเป็นพระโพธิ์ที่มีมานานเป็นพันๆปีแล้ว
ครับนี่ก็ เป็นหินศิลาแลงนะครับท่านผู้ชมก้อนใหญ่ๆเลยนะครับที่ได้สร้างขึ้นมา แม้แต่ยอมรับว่า ฝีมือช่างจริงๆเลยครับ วิหารแห่งนี้สร้างได้อย่างงดงามมาก นะครับเพราะว่าวิหารนี้ก็แบบโบราณโบราณจริงๆเลย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในนะครับ ติดตามกันไปเลยนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นนะครับ ก็มีพญานาคนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา มันจะมืดๆดำๆนะครับ เพราะว่าวิหารแห่งนี้ไม่มีสีอะไรเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นศิลาแลงธรรมชาติเลย
เป็นหินศิลาแลงก็เป็นสีอย่างนั้นเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่หน้าบันของวิหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันแล้ว พาท่านเยี่ยมชมกันตรงนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมเข้ามาในวิหารเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาท่านไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระโพธิ์กันนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พันกว่าปีค่ะ
สำหรับพระโพธิ์นี้เป็นพระโบราณนะครับท่านผู้ชม เป็นลักษณะนาคปรกนะครับ
ปางนาคปกเนี่ย
มีความศักดิ์สิทธิ์มากก็แต่ละวันเท่าที่เราได้สืบถามพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆบอกว่ามีผู้คนมาไหว้กันเยอะทุกวันนะครับ ยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย แต่สำหรับที่เรามาในวันนี้นะครับ ก็เย็นมากแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยไปนะครับ ที่มาก็มาที่ไปก็ไป แต่ก็ไม่เป็นไรเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้วัดนะครับ ออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนสำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดมาทำบุญตามวัดก็มาที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ มีโอกาสก็เดินทางไปเลยค่ะ
วัดคีรีวันนะครับ จังหวัดนครนายก เราก็ขอเผยแผ่เพื่อช่วยเหลือวัด เพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนาของเรานี้นะครับ
ค่ะ
ให้สืบต่อไป
ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าวัดนี้อยู่ที่ตำบลศรีนาวานะครับอำเภอเมืองนครนายก
ค่ะ
ก็เป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งเลยของจังหวัดนครนายกนะครับ แล้วก็บริเวณสถานที่ของวัดก็มีดีๆมากมายเลยติดตามไปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ชมกันให้จบคลิปเลยสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้
ค่ะอย่าลืมช่องพรหมวิหารสี่ณสิริโหราศาสตร์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เยอะๆนะคะ
ครับตอนนี้ เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมที่ องค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่แหละก็คือหลวงพ่อโพหรือว่าพระโพนะครับ
ค่ะพระโพ
ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละนะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละวัดก็ จะแต่งตั้งชื่อขึ้นมาเรียกกันแบบไหนแบบไหนนะครับ
ค่ะพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ
ครับก็มี ปางมารวิชัย ปางสมาธินะครับ ก็หลายๆอย่างที่พวกเราได้มีความศรัทธาและมีความเคารพนับถือกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ พระพุทธรูปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทุกที่ทุกแห่งนะครับตามวัดตามวาตามสถานที่ต่างๆนั่นแหละก็คือตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมที่ผนังนะครับแป๊บไปแป๊บมา เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณภายนอกแล้วนะครับนี่ก็คือ วิหารนะครับถ้าเรามองไปดีๆก็เหมือนคล้ายๆกับปราสาทนะครับ
ค่ะคล้ายๆปราสาท ปราสาทนะไม่ใช่ปราสาท
แบบเก่าๆแบบเก่าๆนะครับ
ค่ะ
ไม่มีทาสีทาสันอะไรต่างๆทั้งหมดเป็นธรรมชาติสีธรรมชาติจาก ก้อนหินศิลาแลงเลยนะครับ จากที่เราไปมาหลายๆที่นะครับจังหวัดนครนายกก็รู้สึกจะมีที่นี่นะครับที่ชัดเจน ที่ว่าทำแบบลักษณะแบบโบราณโบราณจริงๆเลยนะครับ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับท่านผู้ชมก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ขอพรนะครับขอกับสิ่งต่างๆบางคนก็เจ็บป่วยบางคนก็ทำมาหากินไม่ดีบางคนก็มีปัญหาในชีวิต ก็มา กราบขอพรกัน
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องค้าขายทำมาหากิน
แล้วก็สำเร็จกันจริงๆนะครับ
ชมไปเรื่อยๆค่ะบรรยากาศดีดี
ครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ติดถนนรถยนต์นะครับมีรถยนต์วิ่งผ่านหน้าวัดตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม บางทีเราอาจจะมีเสียงรถวิ่งเข้ามาอะไรเข้ามานะครับ เสียงนกเสียงอะไรต่างๆทั้งหมดก็เป็นธรรมชาติอย่างมากๆเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเขาเป็นภูเขาเป็นบรรยากาศดี
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่องค์พญานาคที่อยู่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับ โบสถ์หลังนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยแหละนะครับงดงาม ท่านผู้ชมจะบอกเอ๊ะทำไมโบสถ์มันมืดๆไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเพราะมันย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอให้กับท่านได้ชมกัน เดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับกับหลายๆสถานที่ตอนนี้ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือบริเวณสถานที่นะครับของวัด ท่านผู้ชมก็ฟังพวกเราคุยกันไปนะครับแล้วก็ฟังเสียงนกร้องกันไปเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ
เพราะวัดนี้อยู่บนยอดเขาอยู่บนภูเขาเนาะ
อยู่บนภูเขาเลย
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่เทวรูปนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็เรียกว่า เป็นองค์พรหมองค์เทพ พยดาทั้งหลายนะครับที่ทางวัดได้จัดสรรทำไว้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้แต่เราไม่ได้พาท่านผู้ชมขึ้นไปที่พระสังฆจายในวิหารชั้นบนนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระขอพรนะครับมาขอพรกับองค์เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับพระสังฆจายที่อยู่บริเวณบันไดทางขึ้นตรงขึ้นไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชม สิ่งต่างๆที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับเวียนกันไปวนกันมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณซุ้มทางขึ้นเขาแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวขึ้นบนเขากันนะครับไปไหว้หลวงพ่อหรือว่าไปไหว้พระแก้วมรกตนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหาร วันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาถึงวิหาร นะครับของพระแก้วมรกตแล้วที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขานี่ก็คือ สถานที่และบริเวณที่อยู่บนยอดเขานะครับวิหารนะครับ บริเวณรอบๆวิหารนี้ก็มีหอระฆังสี่ทิศนะครับ อันนี้ก็ซีกขวามือนี้ก็คือหอระฆังนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าเยื้องๆวิหารออกมานะครับ วันนี้พวกเราก็มีความยินดีนะครับที่มีโอกาสเดินทางมาเพื่อนำเสนอและเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับได้ติดตามรับชมกันในช่องนะครับ นี่ก็เป็นองค์เจดีย์นะครับ12นักษัตริย์
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงแม่
เพราะว่า
โรคละกาเจ้าคุณ
ทางวัดได้มามีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมหรือว่าพัฒนาขึ้นใหม่ภายหลังนี้นะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตนะครับ นี่ก็คือกระถางธูปที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับและที่ถัดเข้าไปข้างในนั้นก็คือ ลูกนิมิตนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาปิดทองที่ลูกนิมิตนี้นะครับ เพื่อให้ตัวของท่าน มีสิริมงคลนะครับ
ใช่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง
เป็นสิริมงคล เอาละครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะ พาท่านมาน้อมสักการะบูชากับพระแก้วมรกต องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บนวิหาร นะครับบนยอดเขาของวัดคีรีวัน บริเวณตรงนี้จะมีแต่พระแก้วมรกตทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งองค์เล็กและองค์ใหญ่นะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเราอยู่ในขณะนี้วันหนึ่งท่านอาจจะต้องมีโอกาสนะครับและท่านจะต้องเดินทางมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดคีรีวันนครนายกแห่งนี้นะครับ ทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าไฟ ทำบุญถวายค่าน้ำทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะเป็นรายการบุญต่างๆทั้งหมดก็มาที่นี่ได้เลยครับก็มีเครื่องชวราไว้ให้เรียบร้อยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองท่านก็มาบูชาที่นี่ได้เลยนะครับที่วัดได้เลย เอาละครับตอนนี้ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพระแก้วมรกตกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบารมีของพระแก้วมรกตนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทั้งหลายนะครับและท่านผู้ชมให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ พระแก้วมรกตที่เป็นพระบูชานะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็สามารถจะบูชาเอากลับไปบ้านนะครับ ไปไว้ที่บนหิ้งหรือบนโต๊ะหมู่ นะครับเพื่อน้อมสักการะบูชาให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือนของเรานะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลนะครับสำหรับทั้งติดตัวแล้วก็ทั้งแขวนที่รถนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาเช่าบูชาบริเวณตรงนี้ได้ทั้งหมดตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่ องค์เจดีย์นะครับ12นักษัตรนะครับ วัตถุมงคลของทางวัดก็มีอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาที่วิหารพระแก้วมรกตแล้วท่านก็มาสามารถจะมาเช่าได้เลยนะครับ สถานที่ตรงนี้วัดมาพัฒนาใหม่เมื่อช่วงหลังนี้นะครับก็โดยประมาณสัก น่าจะปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับ ก็ได้มาทำขึ้นใหม่ เดี๋ยวสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปที่ศาลเจ้าแม่กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นไปบนศาลเจ้าแม่ที่อยู่บนเขาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็คือบันไดทางขึ้นนะครับระหว่างบันไดทางขึ้นไปนี่เราก็จะเจอพญานาคราชนะครับ ก็มีพญานาคราชมีอ่างน้ำอยู่ชั้นบน ช่วงนี้ ติดตามกันไปเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณพญานาคราชนะครับ ขดตัวอยู่บน ชะง่อนหินนะครับ ก็เป็นลักษณะอ่างน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่บริเวณหน้าศาล ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหน้าศาลนะครับสำหรับท่านที่ อยากมีโชคมีลาภลงมานะครับเดินทางมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะว่าตรงนี้ก็มี พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เลขกันอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะถูกหวยกันเรื่อย
ก็เลยสร้างศาลตรงนี้ขึ้นมาก็มีพี่น้องบางคนนะครับโดนรางวัลกันที่ตรงนี้แหละนะครับ เป็นศาลเจ้าแม่ทั้งสองศาลเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวก็อีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันตรงบริเวณตรงนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ